ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย สำหรับในวันนี้ อาตมาภาพพระมหาบุญส่งสุจินโน เป็นพระภิกษุ ที่จำ อยู่ที่วัดดงมูลเหล็กแขวงบ้านช่างหล่อเขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร สำหรับในวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้มาบรรยายหัวข้อธรรม ให้ญาติโยมสาธุชนผู้มีความสนใจ ในพระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติ นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หัวข้อธรรมในวันนี้ ก็ว่าด้วยเรื่อง ความทุกข์ ซึ่งเป็นสภาวะที่เป็นจริง หนึ่งในหัวข้อในอริยสัจ ความทุกข์นั้น เป็นสภาพ ที่มนุษย์ ผู้ที่เกิดมาในโลกนี้ไม่ว่าจะยากดีมีจนอย่างไรก็ตาม จะต้องพบต้องเจอด้วยกันทุกคนทุกท่าน มากบ้างน้อยบ้าง สำหรับความทุกข์ที่ญาติโยม ที่กำลังประสบกันอยู่เป็นประจำที่เรียกว่า ทุกข์ ประจำสังขาร เช่น การแก่ การเจ็บ เป็นต้น ซึ่งความทุกข์เหล่านี้ มีทุกคน และความทุกข์ ที่สำคัญ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือความทุกข์ใจ ความทุกข์ใจนั้น โดยเบื้องแรกจริงๆแล้ว ความทุกข์ เป็นสภาพที่เรามองไม่เห็น ด้วยตาของเรา แต่สัมผัส ได้ด้วยใจ สัมผัสได้ด้วยความรู้สึกทางใจ เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ บางคนเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นแล้ว หาวิธี ในการที่จะดับความทุกข์ที่เกิดขึ้นของตนเองไม่ได้ บางก็ เข้าไปหาสิ่งเสพติดต่างๆเช่น สุราเป็นอาทิ หรือว่าบางคนทุกข์มากๆก็หาทางออกไม่ได้ ทำอัตตวินิบาตหรือว่าการฆ่าตัวตายเสียก็มี ในทางพระพุทธศาสนานั้น ความทุกข์ เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้า ทรงเห็น ว่าความทุกข์มันมีอยู่ สำหรับมนุษย์ที่เกิดมา พระองค์เพื่อที่จะ ดับความทุกข์นี้เอง พระองค์จึงออกผนวดแสวงหาหนทางในการดับทุกข์ ความทุกข์นั้น ในอริยสัจบอกไว้ว่า ต้นเหตุของความทุกข์นั้นมีสามอย่างด้วยกัน ก็คือกามตัณหา ความใคร่ในกามภวตัณหา ก็คือความอยากมีอยากเป็น วิภวตัณหา ความไม่อยากมีอยากเป็น บวกกับกิเลส ก็คือ โลภะ โทสะโมหะ สอง สองกองนี้ก็คือกองตัณหาหนึ่งกอง กับกองกิเลสอีกหนึ่งกอง เมื่อ เกิดขึ้นแล้ว มีขึ้นแล้ว คน มีความยึดถือ ในสิ่งต่างๆมีความยึดมั่นโดยเฉพาะความยึดมั่นว่าเป็น ตัวตน ความยึดมั่นว่าเป็นของเรา ความยึดมั่นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเป็นของเราทั้งหมด สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เรา ไม่ พัดพรากคนที่มีความคิดเห็นอย่างนี้ เมื่อยึดมั่นถือมั่นมากเข้า ก็ทำให้เกิดเป็นความทุกข์ต่างๆเช่นคน ผู้เกิดมาแล้ว มีลูกชายสองคน เมื่อลูกชายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไป ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ก็มีความเสียใจ ว่าลูกชายของตนเองนั้น เสียชีวิตไป เมื่อเสียชีวิตไปแล้วมีความเสียใจเป็นอย่างยิ่ง บางคนทนไม่ได้ ฆ่าตัวตายตามบุตรของตนเองก็มี เพราะว่าความเข้าใจผิดที่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับตนแล้วจะต้องเป็นของตน เสมอไป ในหลักธรรมะ ได้บอกไว้ว่า สิ่ง ที่เกิดมาในโลกนี้นั้น มีความเป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้ มีความเป็นทุกขังคือสภาพที่ทนไม่ได้ เป็นสภาพที่ทนได้ยาก แล้วก็ความเป็นอนัตตาคือความ ไม่ใช่ตัวใช่ตน คนเมื่อมีความยึดถือว่าเป็นของเราเมื่อสูญเสียไป ก็จะ มีความทุกข์มีความเสียใจ ดังนั้น รากเหง้าแห่งความทุกข์ ในอริยสัจสี่ก็บอกว่าก็คือสมุทัย ดังนั้นต้นเหตุของความทุกข์ กามตัณหา ความใคร่ในกาม ภวตัณหาความอยากมีอยากเป็นวิภวตัณหาความไม่อยากมีอยากเป็น บวกกับ โลภะ โทสะโมหะ เมื่อ ห่อหุ้มเกาะกุมจิตใจของผู้ใดแล้ว ผู้นั้น ย่อมเกิดความทุกข์ดังนั้น ธรรมะ ที่จะ เป็นเครื่อง ขจัด ความทุกข์ ที่เกิดขึ้นในใจให้หมดสิ้นไป สำหรับหัวข้อธรรมที่จะ มาใช้ในการขจัดความทุกข์ โดยปกติแล้ว เมื่อ เราเกิดความทุกข์แล้วสิ่งที่ขาดหายไปก็คือ สติ สัมปชัญญะ สติแปลว่าความระลึกได้ สัมปชัญญะ แปลว่าความรู้ตัว คือ เมื่อ เกิดความทุกข์ ในใจ คนส่วนมาก ก็จะ มี แนวทางในการที่จะ ขจัดความทุกข์ว่า ความทุกข์ของเราหนักขนาดนี้ เรา จะมีแนวทางอย่างไรในการที่จะขจัดความทุกข์ แต่โดยทั่วๆไป ก็จะคิดกันไม่ได้ เพราะขาดธรรมสองอย่างนี้ก็คือสติ และสัมปชัญญะ ดังนั้นเมื่อมีความทุกข์ เกิดขึ้นในใจแล้ว เบื้องต้นให้ตั้งสติให้ดี ตั้งสติของตนเองให้ดีเสียก่อน แล้ว ค่อยๆใช้ปัญญาพิจารณา เพราะความทุกข์จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีสาเหตุ ไม่มีต้นเหตุ การที่ จะมีสติสัมปชัญญะได้นั้น ในหลักปฏิบัติ ท่าน ให้ รู้จัก กำหนดจิตของตนเอง ไม่ว่าจะใช้อุบายในลักษณะไหนก็ตามเช่น การ กำหนดลมหายใจเข้าออก การ นับ ก็เป็นวิธีทางในการที่จะทำให้เรานั้นมีสติในเบื้องต้น คนเราเมื่อมีสติในเบื้องต้นแล้ว ก็จะได้ มีโอกาสได้ใช้ปัญญา ใคร่ครวญไตร่ตรอง ในหลักอริยสัจท่านกล่าวไว้ว่าทุกข์ เป็นสิ่งที่เราควรกำหนดรู้ ในชีวิตของเราทุกวันที่ผ่านมาผ่านมานั้น เราเจอความทุกข์แล้วเราก็ ไม่ได้นำมาเป็นอุบายในการที่จะก่อให้เกิดปัญญาในระดับที่สูงขึ้นไป คือมีความทุกข์เราก็จมอยู่กับความทุกข์ ไม่รู้ว่า แท้ที่จริงแล้วความทุกข์มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ความทุกข์เมื่อกำหนดรู้แล้ว รู้ว่าทุกข์มีสภาพอย่างไรแล้ว เมื่อมีสติมีสัมปชัญญะ บวกกับปัญญา เราก็ กำหนดละ สมุทัยสมุทัยก็คือต้นเหตุของความทุกข์ สมุทัยต้นเหตุของความทุกข์ดังที่กล่าวในเบื้องต้นก็คือ กามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหา โลภะโทสะโมหะ คือเมื่อละ สิ่งที่เป็นอกุศลมูลเหล่านี้ ความทุกข์ มันก็จะ เบาบางลงไป เพราะสภาพของความทุกข์นั้น ไม่ใช่มีสภาพเป็นรูปเป็นร่าง ไม่ใช่มีสภาพที่จะ ติดเกาะ หรือมีสภาพที่หนัก ที่ มีรูปร่าง ดังหินผา สภาพของความทุกข์นั้นเป็นสภาพที่เป็นนามธรรม คือถ้าเราละได้มันก็ไม่มีอะไร แต่เพราะเราละต้นเหตุของความทุกข์ไม่ได้ เราจึง ประสบประสบพบเจอกับความทุกข์อยู่ล่ำไป และเมื่อ เราละต้นเหตุ ของความทุกข์เสียได้เราจะพบกับนิโรธก็คือความทุกข์ที่มันหายไป และ เราจะพบ นิโรธก็คือความดับทุกข์ได้นั้น ก็ต่อเมื่อเราได้ ดำเนินไปในหนทางแห่งความดับทุกข์ที่เรียกว่ามรรค ซึ่งมีแปดประการด้วยกัน เริ่มตั้งแต่สัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น เมื่อคนเรามีความทุกข์ มีสติ มีสัมปชัญญะ มีปัญญาใคร่ครวญไตร่ตรองให้ดี เช่นมีความทุกข์ เพราะว่า ค้าขาย ไม่ได้ดี เราก็ต้องไปพิจารณาดูว่าที่เราค้าขายไม่ค่อยได้เพราะอะไร เริ่มตั้งแต่ไปดูต้นเหตุ ของ การค้าขายว่าทำไมเราถึงค้าขายไม่ดีร้านที่เราไปตั้งนั้น มันอยู่ในแหล่งที่ เหมาะสมแก่การค้าขายหรือไม่ หรือว่าสินค้า ที่เรานำไปค้าไปขายนั้น มันเป็นที่ต้องการของตลาดหรือไม่ เช่นนี้ คือยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นว่า คือทุกอย่าง ที่มีผลจะต้องมีเหตุเสมอ พระพุทธเจ้า ทรง ประสบพบเจอ กับสิ่งเหล่านี้ก่อนที่จะออกผนวดพระองค์ก็เห็นสิ่งเหล่านี้ว่า มนุษย์ เมื่อเกิดมามีความทุกข์แล้ว คือจะเกิดมาแม้พระองค์จะ เกิด ในวรรณกษัตริย์ วรรณกษัตริย์เองก็มีความทุกข์เหมือนกับ วรรณชนชั้นต่ำทั่วๆไปซึ่ง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ทราบดี ดังนั้น เมื่อ มีความทุกข์เกิดขึ้นแล้ว การแสวงหาความดับทุกข์ จึงเป็นหน้าที่ของเราเพราะความทุกข์มันเกิดขึ้นเป็นของเฉพาะตัวเฉพาะตน คือความทุกข์ ของแต่ละคนนั้นก็ไม่ได้มีเหมือนกันไปเสียทั้งหมด ความทุกข์ทางกายเช่นความหิวก็เป็นทุกข์ ความแก่ความเกิดแก่เจ็บตายล้วนเป็นความทุกข์ทั้งนั้น ดังนั้น เมื่อเรารู้ว่า เราเกิดมาเพื่อเผชิญกับความทุกข์ เราก็ต้องรู้จักวิธีการแห่งการดับทุกข์ ดังที่ได้กล่าวมาว่า ความทุกข์ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว เราจะจมปลักอยู่กับความทุกข์อย่างนั้นเสมอไปไม่ได้ เราต้องถ่ายถอนหรือถอน จิตของตนเองนั้นให้พ้นจากความทุกข์ในเบื้องต้น ได้กล่าวไว้ว่าให้เป็นคนที่มีสติ มีสัมปชัญญะ คือสติและสัมปชัญญะนั้น เป็นองค์ธรรมที่สำคัญ ในการที่จะก่อให้เกิดเป็นคนที่ มีปัญญา คนเมื่อมีความทุกข์แล้ว การตั้งสติให้ดี การกำหนดรู้ สภาวะของความทุกข์แล้ว สิ่งไรหรือว่า ความทุกข์เกิดจากสิ่งไรนั้น เราก็ มาประพฤติปฏิบัติ เพื่อที่จะละต้นเขาต้นเหตุของความทุกข์ เริ่มตั้งแต่ การ พิจารณาดูว่าความทุกข์ ที่เกิดขึ้นกับเราในขณะนั้น เกิดขึ้นมาจากสาเหตุอะไร เช่น ความทุกข์ เพราะ ความทุกข์ใจเพราะเรา สอบ ไม่ได้ ทำคะแนนได้ไม่ดี เราก็มีแนวทางในการแก้ก็คือ เราสอบไม่ได้ทำคะแนนได้ไม่ดีเราเป็นทุกข์ เราก็ต้องไปแก้ว่า เออเรานั้น ดูหนังสือทำความเข้าใจกับตำรับตำราเรียนของเรา มากน้อยเพียงไร ถ้ายังทำได้ไม่เต็มที่ ก็ ต้องใส่ใจ ทำความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้น แล้วผลแห่งการใส่ใจทำความเข้าใจ กับตำรับตำราก็จะทำให้เรานั้น สามารถที่จะทำคะแนนได้ดีขึ้น แล้วก็เมื่อทำคะแนนได้ดีขึ้น ความทุกข์ เพราะ การสอบไม่ได้ทำคะแนนไม่ได้ ก็จะหมดไป นี่เป็นความทุกข์ที่เป็นพื้นฐานที่เห็นเห็นกันอยู่ แต่ถ้าลึกๆจริงๆแล้วก็เพราะเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่น กับ ผลของการเรียนของเรา มากจนเกินไป เมื่อทำไม่ได้เราก็เป็นทุกข์ ถ้าให้ลึกลงไปก็คือ เราคลายความยึดมั่นถือมั่น คลายความยึดถือกับ การเรียนของเรา คือถ้าเราใช้ความสามารถใช้ความพยายามใช้ความภาคเพียรอย่างเต็มที่แล้ว ผลของการเรียนของเราไม่ได้ออกมาดีที่สุด ไม่ได้เป็นดังที่หวังก็ให้เข้าใจว่าสภาพนั้นมันเป็นอนิจจัง เป็นความไม่เที่ยงแท้ คือเราเป็นคนทำเหตุทำปัจจัย ให้มันเกิดขึ้น ผลหรือว่าวิบากนั้นมันจะออกมาอย่างไรนั้น ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเราในการที่จะทำให้ผลมันออกมา เรามีหน้าที่ในการทำเหตุทำปัจจัยให้เกิดผล ผลมันจะออกมาดีหรือไม่ดีนั้น โดยปกติแล้วมันอยู่ที่ว่าเราทำเหตุทำปัจจัยมันดีมากน้อยเพียงไร ดังนั้นความทุกข์จะแก้ได้ก็คือเราเข้าไปค้นหา เข้าไปขจัด เข้าไปทำในสิ่งที่เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์นั้น คือถ้าเราดับเหตุเสียได้ ดับเหตุของความทุกข์เสียได้ ความทุกข์ซึ่งเป็นผลก็ไม่เกิด ดังนั้นในวันนี้หัวข้อเกี่ยวกับการทำอย่างไรจึงจะสามารถดับความทุกข์ได้นั้น ก็ฝากไว้ว่าให้เป็นคนที่มีสติ มีสัมปชัญญะ มีปัญญา แก้ไขความทุกข์ ดับต้นเหตุของความทุกข์เสีย แล้วความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย